โตเกียวนาริตะสกีรีสอร์ท 5 วัน 3 คืน บินกับ Vietjet Air เริ่มทริปด้วยการไหว้พระขอพรที่วัดอาซากุสะ แลนด์มาร์คดังของโตเกียว ใครอยากมีรักอยากมีโชค อย่าลืมพกเหรียญไปเสี่ยงเซียมซีได้นะคะ จากนั้นไปตะลุยงานประดับไฟซากามิโกะที่บอกเลยว่าสวยวิบวับเหมือนเดินอยู่บนโลกแฟนตาซี แล้วมาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยลานสกีฟูจิเทน อยากลองเล่นสกีครั้งแรก อยากนั่งเลื่อนหิมะ หรือไม่แค่ยืนโพสท่าเก๋ๆพร้อมฉากหลังภูเขาไฟฟูจิ และที่วิเศษสุด ทริปนี้มีวันอิสระเต็มวัน ให้คุณเลือกเที่ยวตามใจ จะช้อปปิ้งที่ชินจูกุ จะตะลุยของกินย่านอูเอโนะหรือจะนั่งจิบกาแฟคาเฟ่ญี่ปุ่น cute ๆก็จัดได้เลยค่ะ บอกเลยว่าทริปนี้ครบทุกสไตล์ ทั้งสายบุญสายช็อปสายลุยหิมะใครอยากสนุกฟินอินสุดๆ รีบจองด่วนที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะคะ
ไม่พลาดทริปดีๆ จาก Thaifly Travel เรามีบริการทั้งตั๋วเครื่องบิน รับจัดกรุ๊ปทัวร์ส่วนตัวและโปรแกรมทัวร์ สนใจสแกน QR Code ได้เลยค่ะ